เคารพธงชาติ ตรง
ประเทศไทยรวมเลือดชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นของทะเล ทะยานประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
Lady Riding a White Horse Holding a Scepter นารีขี่ม้าขาวถือคทาใครๆก็พูดถึงนารีขี่ม้าขาวและมีการโยงบุคคลผู้มีชื่อเสียง หลายๆคนถูกกล่าวถึงว่าน่าจะเป็นนารีขี่ม้าขาวตามคำพยากรณ์ ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีบุคคลใดใช่สักคนหนึ่งเวลาได้ผ่านมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่มีกระแสข่าวนี้เริ่มจากบทกลอนที่กล่าวถึงพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำอดีตเจ้าอาวาสวัดจันทารามวรวิหารหรือวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีเป็นผู้ให้คำพยากรณ์ไว้จากปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 9 สู่รัชสมัยรัชกาลที่ 10 จะมีนารีขี่ม้าขาวปรากฏขึ้นหรือไม่ สังคมที่จะเปลี่ยนแปลงตามคำพยากรณ์นั้นต้องเข้าสู่ยุคชาววิไลก่อน นั่นคือขั้นตอนการปรับตัวของคนไทย และชาวโลกให้มีคุณภาพมีคุณธรรมมีศีลมีความรู้ที่เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่ดีขึ้นถึงจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลที่รุ่งเรืองสันติสุขเรามาวิเคราะห์กันว่าช่วงนี้บ้านเมืองของเราเป็นอย่างไรบ้าง จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจในประเทศและของโลกกำลังปั่นป่วนไม่มั่นคงการทำมาหากินยากลำบากขาดเงินหมุนเวียนทั้งในประเทศและทั่วโลกสังคมการเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทางการบังคับใช้กฎหมายยังไม่มีประสิทธิภาพการพัฒนาประเทศยังไม่มีเสถียรภาพเพียงพอ แต่แนวโน้มโดยทั่วไป ก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นภาคประชาชนเริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้นในทุกๆด้านบุคคลที่จะมาช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้นต้องเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการจะต้องเป็นผู้ทรงอำนาจ เป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสน่ายำเกรงทรงอิทธิพลมีทรัพย์สมบัติมหาศาลที่จะแบ่งปันสู่สังคมและประชาชนเป็นผู้หญิงและที่สำคัญเป็นคนไทยเป็นผู้มีชาติตระกูลดีแล้วเช่นนี้จะเป็นใครเล่า